เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณออมสินส่งเข้ามาครับ คุณออมสินเขาเป็นพนักงานส่งพัสดุของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เขาแค่จอดรถแวะทำธุระส่วนตัวที่บริเวณศาลาข้างทางแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่เขากำลังนำพัสดุจากจังหวัดอุดรธานีไปส่งที่จังหวัดขอนแก่น ผ่านเส้นทางที่เขาเรียกกันว่าเป็นทางลัดสำหรับคนที่ต้องการเดินทางให้ไว ซึ่งการจอดรถแวะพักของเขาในครั้งนี้ครับ ก็เป็นที่มาของเรื่องสยองที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันกับเรื่องเส้นทางลัดสายอีสาน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณออมสินครับ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ4ปีก่อน ตอนนั้นออมสินเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นห่างจากวันเกิดอายุ30ปีของเขาไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยซ้ำครับ ตอนนั้นออมสินเขารับงานวิ่งส่งของให้กับบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ใช้รถกระบะมือสองคันเก่าที่พ่อให้มาเป็นพาหนะในการทำงานหาเงิน อาศัยวิ่งรับส่งของระหว่างอำเภอในจังหวัดอุดรธานีและโซนใกล้เคียงอย่างอุบลและขอนแก่นครับ บางครั้งก็มีรับฝากของส่งถึงหน้าบ้านถ้ารู้จักกันหรือเป็นลูกค้าประจำ ออมสินเขาทำแบบนี้มานานแล้วครับ ไม่เคยเจอเรื่องผีหรือเรื่องแปลกอะไร และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง แต่เขาก็เป็นคนขี้กลัวครับ ออมสินเขาบอกว่าแค่ดูหนังผีบางทีเขายังปิดตา แต่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องการขับรถส่งของจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขามากครับ เพราะในตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขามักจะติดรถของคุณพ่อไปทำงานส่งของอยู่ด้วยบ่อยๆ ในวันที่เกิดเรื่อง ลูกค้าประจำที่ใช้บริการได้ส่งข้อความมาขอให้เขาไปเอากล่องพัสดุจากบ้านหลังหนึ่งในตำบลหนึ่งของจังหวัดอุดรครับ แล้วนำไปส่งแถวตำบลหนองตูมจังหวัดขอนแก่น ออมสินเขาบอกครับว่าในการเดินทางนั้นมันจะต้องผ่านถนนหลวงหมายเลขรอง ซึ่งในตอนกลางคืนถนนเส้นนี้จะเปลี่ยวมากๆ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อย่างที่บอกไปว่าลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าประจำ ออมสินเองเขาก็เคยรับงานให้ไปส่งที่หนองตูมจากลูกค้าคนนี้หลายครั้งแล้วเช่นกัน จึงมีความชำนาญในเส้นทางนี้พอสมควรครับ ออมสินเขาออกจากบ้านตอนเวลาประมาณ5 ทุ่ม เขาขับไปเรื่อยๆ สบายๆ จนรถของเขาแล่นเข้าสู่ถนนสายรองได้สักพักหนึ่ง เขาก็จะเจอกับถนนที่สองข้างทางเป็นป่ารก มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากเสาไฟที่ตั้งห่างๆกัน ฟุตบาทไม่มี บ้านคนไม่มี แม้แต่ไหลทางยังไม่มีเลยครับ หลังจากขับไปได้อีกสักระยะหนึ่ง ออมสินเขาบอกว่าเขาเริ่มปวดท้องขึ้นมาครับ เขาจำไม่ได้ว่ากินอะไรผิดไปหรือเปล่า แต่ตอนนั้นรู้แค่ว่าเขาไม่ไหวแล้วครับ ต้องจอดรถให้เร็วที่สุด ด้วยความชินทางครับเขารู้ดีว่าเส้นนี้ตลอดทั้งเส้นมันไม่มีปั๊มน้ำมันให้เข้าเลยอย่าว่าแต่ปั๊มน้ำมันเลยครับบ้านคนยังไม่มีด้วยซ้ำ โดยปกติแล้วใครที่ใช้ถนนเส้นนี้เกิดอยากทำธุระส่วนตัวขึ้นมาเขาก็จะจอดแวะข้างทางกันเป็นเรื่องปกติครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วออมสินเขาก็เริ่มชะลอและเพ่งมองสองข้างทางหาที่จอดที่เหมาะสมกับการที่เขาจะปลดทุกข์หนักของตัวเอง จนกระทั่งไม่นานนักครับ เขาได้เห็นศาลาข้างทางเก่าๆหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ศาลามันตั้งอยู่ตรงมุมโค้งจุดหนึ่งของถนนเส้นนั้นครับบริเวณข้างศาลามีเสาไฟตั้งอยู่หนึ่งต้น แม้จะให้ความสว่างไม่มากนักแต่ก็ดีกว่ามืดจนดูวังเวง ออมสินเขาบอกว่าเรื่องที่มันน่าแปลกใจคือหลายครั้งที่เขาขับผ่านเส้นนี้เขาจำได้ว่ามันไม่ได้มีศาลาข้างทางอะไรทั้งนั้นครับแต่อีกใจหนึ่งเขาก็คิดว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งนี้เขาพยายามเล็งหาจุดทำธุระส่วนตัวจึงสังเกตเห็นพอดี อีกอย่างตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับรู้แค่ว่าต้องรีบลงจากรถไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จและบริเวณหลังศาลานั่นแหละครับคือเป้าหมายของเขา ออมสินขับรถมาจอดเทียบกับพื้นที่ว่างๆบริเวณหน้าศาลาก่อนจะเดินลงมาจากรถ ศาลานั้นดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานครับ ลักษณะเป็นศาลาไม้เก่าๆตามข้างทางที่เราจะเห็นเวลาเดินทางบนถนนออกต่างจังหวัดนะครับ เขาจอดรถไว้บริเวณพื้นที่ว่างๆข้างศาลาไฟหน้าของรถเขายังเปิดเอาไว้อยู่ก่อนที่เขาจะลงไปทำธุระส่วนตัวบริเวณด้านหลังพุ่มไม้ใกล้ๆกับหลังศาลาครับ ในระหว่างที่เขากำลังเร่งทำธุระส่วนตัวให้เสร็จอยู่นั่นเองออมสินเขาบอกครับว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนหินกรวด มันค่อยๆดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆครับ ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องผีอะไรเลยครับกลัวว่ามันจะเป็นคนนี่แหละเดินมาบริเวณหลังศาลาแล้วเห็นเขากำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่มันก็คงจะเขินน่าดูครับ ออมสินเขาพยายามที่จะชะเง้อหน้ามองไปที่รถรวมถึงมองไปที่บริเวณรอบศาลา เสียงเดินมันยังคงดังอยู่ตลอดเวลาครับแต่เขาไม่เจอใครเลย ตอนนั้นเขาคิดแค่ว่ามันอาจจะมีคนเดินอยู่บริเวณริมถนนนั่นแหละ คงจะมาจากจุดไหนสักจุดหนึ่ง ซึ่งบริเวณนั้นถ้าจุดที่ไม่ได้มีเสาไฟตั้งอยู่มันก็จะมืดมากๆจนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงเดินมันก็อาจจะมาจากจุดนั้นก็ได้ครับ หลังจากที่เขาทำธุระส่วนตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออมสินเขาก็รีบเดินกลับไปที่รถของตัวเองและในขณะนั้นเองครับที่ไฟหน้ารถของเขามันฉายให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ลางๆไม่ไกลจากหน้ารถมากนักครับ เลยจากศาลาไปหน่อยนึงเท่านั้น ตอนนั้นออมสินก็ตกใจครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนอยู่ใกล้ๆอยู่ก่อนแล้วแต่ลักษณะของคนที่เขาเห็นมันก็ทำให้เขาตกใจจริงๆเงานั้นมันมีลักษณะเป็นผู้หญิงแก่ๆใส่เสื้อยืดกับผ้าถุงทั่วไป ผมยาวเลยบ่ามานิดหน่อย ลักษณะเป็นผมยาวๆฟูๆสีขาวทั้งหัวเรียกว่ามีหงอกเต็มหัวนั่นแหละครับ เธอยืนนิ่งๆหลังค่อมๆมองตรงมาที่ออมสิน มือข้างหนึ่งของเธอถือตะกร้าสานไม้เก่าๆสีน้ำตาลให้นึกถึงตะกร้ากระเช้าผลไม้ที่เขามักจะให้เป็นของขวัญกันนะครับมันจะมีลักษณะแบบนั้น ส่วนภายในตะกร้าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ออมสินพยายามเพ่งมองจนจำลักษณะที่บอกไปได้ทั้งหมดครับ ในใจเขาก็คิดอยากจะถามยายไปครับว่า ยายมาจากไหนแล้วจะไปไหนจะติดรถไปด้วยกันไหม แต่ในระหว่างที่ออมสินเขากำลังมองแกอยู่นั่นเองครับ จากสีหน้าเรียบเฉยของแกที่มองตรงๆมาทางคุณออมสินมันกลับกลายเป็นเธอค่อยๆยิ้มทีละนิดครับ ออมสินเขาบอกว่ามันดูเป็นยิ้มที่น่ากลัวมากเขาจึงไม่กล้าพูดอะไรออกไปแล้วตัดสินใจเดินขึ้นรถครับรีบเดินอ้อมไปขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งเหยียบคันเร่งออกตัวทั้งที่ยังไม่ได้คาดเข็มขัด คุณออมสินเขาบอกนะครับว่าตอนนั้นไม่ว่าคุณยายคนนั้นจะเป็นผีหรือเป็นคน ยังไงมันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันครับ สิ่งเดียวที่เขาคิดออกแล้วอยากจะทำก็คือออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เขาขับต่อไปเรื่อยๆพยายามที่จะลืมภาพเมื่อสักครู่นี้ไปและดึงสติตัวเองกลับมา เขาขับไปได้อีกหลายกิโลครับจนเริ่มพ้นโค้งใหญ่โค้งหนึ่ง แล้วเข้าสู่ช่วงถนน ที่ดูจะเป็นทางตรงยาว แต่พอรถไหลไปได้ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นครับ ออมสินเขาบอกว่าเขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่วิ่งพุ่งตัดหน้ารถออกมาจากบริเวณทางฝั่งซ้ายแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัวครับ เขาเหยียบเบรกสุดแรงพร้อมหักพวงมาลัยจนรถของเขาเบี่ยงเข้าข้างทางอีกครั้งหนึ่ง ล้อด้านหน้าทางขวาเกือบตกลงไปในร่องน้ำที่ข้างถนน เสียงโครมครามจากข้าวของท้ายกระบะกระแทกกันตามแรงเหวี่ยงดังถึงในห้องโดยสารก่อนที่อยู่ๆเครื่องยนต์ของเขาก็ดับไปทันทีครับ ออมสินเขานั่งนิ่งบนรถใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะมือกำพวงมาลัยแน่นคิดในใจว่าตัวเองยังโชคดีนะที่บริเวณข้างทางที่เขาหักรถออกมามันไม่มีพวกเสาไฟหรือต้นไม้ใหญ่ที่เขาจะเข้าไปพุ่งชน ซึ่งถ้ามันมีอยู่จริงๆนอกจากตัวเขาที่ต้องเจ็บแล้วรถที่ใช้ทำมาหากินก็คงต้องพังและเสียเงินซ่อมแน่ๆครับ ในอีกจังหวะหนึ่งเขาก็คิดถึงอะไรสักอย่างที่วิ่งตัดหน้ารถเมื่อสักครู่ มันคือเงาดำขนาดใหญ่ ออมสินเขามั่นใจครับว่ามันไม่ใช่หมาแน่ๆแต่ถ้าจะเป็นวัวหรือควายที่มีคนเลี้ยงไว้ข้างทางมันก็ไม่มีทางที่จะวิ่งได้เร็วจนเขาไม่สามารถมองออกได้ว่ามันคืออะไรได้เช่นกัน ออมสินตั้งสติอีกครั้งพยายามกดปุ่มสตาร์ทรถใหม่และจุดนี้แหละครับคือความซวยที่ออมสินเขากำลังจะได้เจอจริงๆรถมันสตาร์ทไม่ติดครับ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงจะสตาร์ทอีกสักกี่รอบมันไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีสัญญาณอะไรทั้งนั้นครับ ออมสินเขาสบถออกมาเสียงลมหายใจเริ่มแรงและถี่ขึ้น ตอนนี้ความกังวลหลายๆอย่างมันเริ่มก่อตัวขึ้นครับ ไหนจะเรื่องของที่ต้องไปส่งไหนจะเรื่องรถที่มันเสียหรือแม้แต่การที่เขาต้องมาติดบนถนนเส้นเปี่ยวเส้นนี้ที่เขาเองก็มีภาพจำผุดขึ้นมาในหัวตลอดเวลานั่นคือภาพของยายแก่ที่เธอเพิ่งจะส่งยิ้มให้เขาบริเวณศาลาที่ขับผ่านมาไม่กี่กิโลก่อน ตอนนั้นออมสินเขาหงุดหงิดมากครับเริ่มจะสบถด่าทุกสิ่งทุกอย่าง มือก็ทุบพวงมาลัยทุบหน้าปัดไม่รู้จะทำยังไงต่อดีและในตอนนั้นเองครับที่เขากำลังทุบที่พวงมาลัยของตัวเองอยู่ อยู่ๆนอกจากเสียงทุบของเขามันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ มันคือเสียงของบางอย่างที่กระทบกับหลังคารถจนเกิดเสียงดัง ออมสินบอกนะครับว่าเสียงมันคล้ายกับลูกมะพร้าวตกลงมาใส่หลังคารถเสียงนั้นมันทำให้ออมสินเขาตกใจขึ้นมาอีกครั้งครับแล้วเขาก็กดสตาร์ทรถอีกทีหนึ่ง คราวนี้รถมันสตาร์ทติดแล้วครับ แต่ทันทีที่ไฟหน้ารถสว่างขึ้นเต็มดวงแสงไฟก็กระทบกับบางสิ่งที่ทำให้ใจเขาแทบตกไปอยู่ตาตุ่ม บริเวณข้างหน้ารถของเขาในตอนนี้ห่างจากฝากระโปรงเพียงไม่กี่ก้าว มันมียายแก่คนนั้นครับ คนที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่ยืนอยู่ตรงนั้นในท่าเดิมถือตะกร้าสานไม้เก่าๆเหมือนเดิมเธอยืนอยู่เฉยๆครับ แต่คราวนี้เธอยิ้มมาตั้งแต่แรก และนอกจากรอยยิ้มของเธอคุณออมสินเขาบอกครับว่ามันดูเหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังหัวเราะคิกคักอยู่ด้วย คือตาเธอมองมาที่คุณออมสินครับแต่ลักษณะของเธอคือกำลังยิ้มและหัวเราะราวกับว่าเธอกำลังมีความสุขมากๆครับ ออมสินเขาเริ่มมั่นใจแล้วครับว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นคงจะไม่ใช่คนจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนวัยขนาดนี้จะสามารถเดินได้เร็วพอที่จะตามรถเขาที่ขับมาหยุดอยู่ตรงนี้ได้ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลหลายกิโลเลยทีเดียวจากจุดที่ออมสินเขาได้เจอกับยายแก่คนนี้ครั้งแรก ออมสินเขาค่อยๆตั้งสติครับเปลี่ยนเกียร์ช้าๆพยายามค่อยๆถอยรถกลับโดยที่สายตายังคงจับจ้องไปที่ยายแก่คนนั้นครับ ออมสินเขามองเพราะกลัวว่าหากละสายตาไปแล้วเธออาจจะโผล่มาอยู่ตรงหน้าเขาเลยก็ได้ หลังจากถอยหลังมาได้ไม่กี่เมตรเขาก็ค่อยๆเลี้ยวหลบผ่านไปทางด้านซ้ายก่อนจะขับเลยยายแก่คนนั้นออกมา ตอนที่รถกำลังผ่านไหลทางออมสินเขาหันกลับไปมองเธออีกครั้งครับ ตอนนี้อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดมากนักเนื่องจากบริเวณนั้นไม่ได้มีเสาไฟตั้งอยู่แต่มันพอมีแสงไฟจากหลังรถทำให้พอเห็นได้ว่าเธอหันมามองเขาอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เขากำลังขับออกมาครับ ออมสินขับออกมาเหงื่อท่วมในตอนนั้นเขามั่นใจแต่ทีแรกแล้วแหละครับว่ายายแก่คนนี้คงจะไม่ใช่คน และสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจจริงๆก็คือ ระหว่างที่เขาขับมาตลอดทางนั้น ทุกๆประมาณ 200-300 เมตรครับเขาจะเจอหญิงแก่คนนั้นยืนอยู่ข้างทางถือตะกร้าไม้สานหันหน้ามายิ้มให้เขาอยู่ตลอด ออมสินเขาเหยียบคันเร่งสุดแรงครับเนื่องจากบริเวณนั้นก็เป็นทางตรง ตอนนั้นเขาคิดอย่างเดียวครับว่าหากมีอะไรมาตัดหน้าก็ตามเขาจะขับชนแบบไม่สนใจอะไรแล้ว หลังจากที่เขาขับไปได้พักหนึ่งยายแก่คนนั้นก็ไม่โผล่มาอีกแล้วครับและไม่นานนักเขาก็เริ่มเห็นเสาไฟที่ตั้งถี่กันมากขึ้น บริเวณถนนส่วนใหญ่ตรงนี้ก็มีแสงไฟให้เห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วครับและนั่นก็คือสัญญาณว่าเขาขับมาเจอถนนใหญ่จนได้ หลังจากนั้นไม่นานครับเขาก็ได้เจอกับบ้านคนที่ตั้งอยู่ห่างๆกัน ขับไปอีกหน่อยก็เจอกับปั๊มน้ำมันปั๊มแรก ออมสินเขารีบเข้าไปจอดรถเลยครับก่อนจะเดินลงมาจากรถแบบแทบจะทรุดอยู่ตรงนั้นแล้วนั่งนิ่งอยู่นานในตอนนั้นเป็นเวลาตี 3กว่าๆผ่านไป3ชั่วโมงนับตั้งแต่เขาเริ่มเจอยายแก่คนนั้น เขารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวกว่าปกติเพราะจริงๆแล้วคุณออมสินเขารู้สึกว่าเขาขับอยู่บนถนนเส้นนั้นได้ไม่นานเองครับ สุดท้ายเขาก็สามารถทำงานเสร็จได้เรียบร้อยแต่มีของบางส่วนที่มองจากภายนอกก็เห็นว่าน่าจะเสียหาย กล่องบางกล่องมันมีรอยบุบลงไปครับคิดว่าน่าจะเกิดจากการกระแทกระหว่างที่ตัวของคุณออมสินเขาได้เบรกรถกระทันหัน เมื่อเคลียร์ธุระทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับและถึงเวลาที่จะกลับบ้าน ตอนนั้นมันเป็นเวลากว่าเที่ยงวันแล้วครับ ออมสินก็บอกว่าอยากจะลองดีดูอีกครั้งหนึ่งอยากจะลองวนกลับไปทางเดิม แม้ในใจของเขาจะยังกลัวอยู่บ้างแต่ความสงสัยมันมีมากกว่า เขาจึงใช้เส้นทางเดิมในการเดินทางกลับบ้าน ตลอดเส้นทางออมสินก็บอกว่าเขาไม่เจออะไรเลยครับ ทุกอย่างปกติดีและบนถนนเส้นนี้ก็มีคนใช้รถตามปกติ เรียกว่าระหว่างที่ขับกลับก็มีรถสวนมาตลอดราวกับว่าถนนเส้นนี้มันคือคนละเส้นกับที่เมื่อคืนเขาขับผ่านมา แต่เรื่องที่ทำให้เขาต้องขนหัวลุกอีกครั้งก็คือในระหว่างที่เขากำลังขับผ่านศาลาตรงนั้นครับ ศาลาจุดที่เขาได้ลงไปทำธุระส่วนตัว ออมสินเขาพยายามขับช้าๆแล้วมองไปที่ศาลา เมื่อเขามองไปครับ บริเวณด้านในของศาลามันมีรูปผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งแขวนอยู่กลางศาลาเลยครับ แม้จะมองเห็นได้ไม่ชัดนักแต่ลักษณะทรงผมยาวๆฟูๆผมงอกทั้งหัวก็ทำให้เขามั่นใจได้ว่ามันคือเธอคนนั้นหญิงชราที่เขาได้ไปเจอตลอดทั้งคืน ออมสินก็บอกนะครับว่าตอนที่เขาได้ลงไปทำธุระส่วนตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาไม่ทันได้สังเกตเห็นด้วยซ้ำครับว่าในศาลามันมีรูปนี้แขวนอยู่ เขาไม่รู้ครับว่าใครเป็นคนเอารูปนี้มาแขวนเอาไว้แล้วทำไมต้องเอามาแขวนที่ศาลานี้ ออมสินก็บอกครับว่ามันเป็นปริศนาที่เขาไม่อยากจะรู้อีกแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่คุณออมสินเขาได้ไปประสบพบเจอมาเมื่อประมาณ4ปีก่อนนะครับตอนที่เขาทำงานเป็นคนส่งของก็คือบริษัทส่งของเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคอีสานแล้วกัน ส่งของจากจังหวัดหนึ่งไปที่จังหวัดหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้การเดินทางในตอนกลางคืนนะครับจะมีบางจุดที่ผมไม่ได้เล่าไปก็คือออมสินเนี่ยเขาจะทำงานในเวลากลางคืนเนื่องจากว่าเวลากลางคืนมันจะเป็นช่วงเวลาที่รถมันไม่ติดทำให้เขาเนี่ยสามารถเร่งรอบในการทำงานได้ไวมากขึ้นและก็การที่เขาได้ไปเจอกับเรื่องสยองในครั้งนี้ก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยเกิดปวดหนักขึ้นมา อยากจะทำธุระส่วนตัวนะครับก็มองหาข้างทางครับว่ามันจะมีจุดไหนที่เหมาะกับการทำธุระส่วนตัวบ้าง จนเขาเนี่ยได้ไปเจอกับศาลาหนึ่งแล้วกันซึ่งบริเวณศาลานั้นมันก็จะมีเสาไฟตั้งอยู่ พอจะมีแสงสว่างให้เห็นบ้างเขาจึงมองว่าจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดที่เขาจะลงไปทำธุระส่วนตัวเนื่องจากว่า บริเวณถนนเส้นนี้เองกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าเขาขับมาหลายรอบนะครับ มันแทบจะไม่มีใครขับผ่านเลยนะครับ ดังนั้นเขาก็ไม่กังวลครับว่าถ้าเขาลงไปเนี่ยจะมีคนขับผ่านมาเห็นหรือเปล่า และในตอนนั้นเองเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องสางอะไรทั้งนั้นครับก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ไปเจอกับหญิงแก่คนหนึ่งที่ออกมาโผล่บริเวณริมศาลาตรงนั้นจนกระทั่งเนี่ยเขาได้เจอกับเธอตลอดเส้นทางที่เขาได้ขับผ่านบนถนนเส้นนั้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณออมสินที่เขาได้ไปประสบพบเจอนะครับจากเส้นทางเส้นทางหนึ่งแล้วกันในจังหวัดอุดรธานีที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ใครเคยผ่านเส้นนี้หรือมีประสบการณ์บนถนนเส้นนี้นะสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแชร์ความคิดเห็นหรือว่าใครเคยไปเจอเรื่องราวแปลกๆสยองขวัญอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนใครที่มีเรื่องเล่าอยากจะมาแบ่งปันกันนะอันนี้มีหลายคนคอมเมนต์อยู่แหละว่าอยากจะส่งเรื่องเล่ามาทำยังไงได้บ้างสามารถกดไปได้ที่ description ใต้คลิปนะครับผมจะมีการแนบลิงก์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเมลแล้วก็ทางเพจ Facebook ของเรานะครับสามารถที่จะส่งเรื่องเข้ามาได้เลยช่วงนี้ก็อาจจะอัพคลิปช้าหน่อยหรืออาจจะไม่ได้อัพถี่เท่าเดิมเพราะว่างานประจำมันก็เยอะนะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมและก็แฟนๆที่ติดตามรับฟังอยู่ตลอดนะครับยังไงก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดในการอัพคลิปให้ได้ชมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ตัวนะ สำหรับรายการผีเล่าเรื่องในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับวันนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่สำหรับรายการผีเล่าเรื่องใน EP หน้าวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ผีหลอกครับ